ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน เกิดเรื่องวุ่นๆแต่เช้านะครับ ชาวเน็ตสงสัยครับว่าหมอลำระเบียบวาทศิลป์กับประถมบันเทิงศิลป์เนี่ยเขาเล่นที่ลานตลาดพงศิริ2คณะจริงหรอนะครับ ล่าสุดเนี่ยดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์แฟนเพจได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ประถมและระเบียบมีปัญหาแน่นอนทำไมมี2คณะในที่เดียวกัน ไม่รู้ใครจะได้เล่นสนามนี้ผู้จัดอยู่ไหนเอายังไงบอกทีทำไมตลาดพงศิริให้2คณะตำรวจออกใบอนุญาตให้2คณะเลยใช่ไหมตรวจสอบให้หน่อยครับหรือให้เราเล่นทั้ง2คณะก็บอกเพราะตอนนี้รถทีมงานจอดเต็มสนามแล้วเรียกว่าชาวเน็ตเนี่ยก็แห่คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอ้โหข้อความคือเยอะมากๆช้างชนช้างไปเลยจวดเลยทั้ง2วงนะครับหันหน้าใส่กันไปเลยครับนี่อยากเห็นหน้าผู้จัดนะครับผู้จัดออกมาชี้แจงที่ช้างชนช้างปฐมค่ะระเบียบค่ะนะครับโอ้โหอยู่คนละฝั่งละฝ่ายกันเลยนะครับไหนๆมาพร้อมกันแล้วก็จัดกันไปเลยข้างกันไปเลยนะครับเรียกได้ว่าชาวเน็ตเนี่ยแห่คอมเมนต์เยอะมากๆนะครับทุกคนนะนี่เลยช้างชนช้างประชันกันไปเลยครับกระหึ่มไปเลยนะครับตำรวจออกมาชี้แจงที่ระเบียบประถมเยอะมากข้อความและอุ้มก็คิดว่าไม่มีใครกลับแน่นอนนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเนาะแล้วก็ทีมงานวันนี้ก็คือโอ้โหโปสเตอร์ก็คือออกมาแล้วนะครับโดยทางด้านของคุณบิ๊กโปสเตอร์นะครับคนที่ทำโปสเตอร์ให้กับหมอลำนั่นเองนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ว่า วันก่อนฉันถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมเพิ่นก็บอกว่าไม่มีข่อยก็ทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ข่อยรู้เท่านี้โอเคเด้อนะครับอันนี้ก็คือเป็นทางด้านของคุณบิ๊กโปสเตอร์นะครับที่เธอเนี่ยได้ทำโปสเตอร์ให้กับหมอลำหลายๆคณะและเธอเนี่ยก็ได้โทรไปยืนยันแล้วกับผู้จัดนะครับผู้จัดก็บอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับทุกคนเนาะเอามารอดูกันต่อไปนะครับว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงนะครับว่าจะได้เล่นทั้ง2คณะหรือเปล่าว่าจะยังไงว่าใครจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารอดูติดตามกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้ง2คณะเลยนะครับไปแล้วนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอุ้มก็ฝากให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้อุ้มด้วยนะไปแล้วนะครับ